จักรวรรดินิยมอเมริกากำลังล่มสลาย ที่แท้พากรรมสนองสวิตเคยแช่แข็งเงินรัสเซีย 19 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ จากที่ดร.ปฐมพงศ์ออกมาระบุถึงอเมริกาไปถึงไหนที่นั่นวุ่นวาย ข่าวสวิตประท้วงเรียกร้องให้รัฐบาลของตนวางตนเป็นกลาง ไม่ตกอยู่ในคำสั่งของอเมริกา หลังจากที่รัฐบาลอเมริกาสั่งให้อายัดทรัพย์สินรัสเซียนั้น ทั้งนี้ดร.ปฐมพงศ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบูรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์ข้อความผ่าน Blockdit เปิดเผยถึงนักลงทุนจำนวนมากจากรัสเซีย จีนและอิหร่าน รวมทั้งจากชาติอื่นๆ ปิดบัญชีหนีเพราะการไม่วางตัวเป็นกลางของธนาคารสวิสไม่เรียกว่ากรรมตามสนองแล้วจะเรียกว่าอะไร อเมริกาคว่ำบาตรธนาคารหลักของรัสเซีย แต่ในที่สุดธนาคารของตัวเองก็ล่มสลาย แต่ธนาคารรัสเซียยังมั่นคงแข็งแกร่งเหมือนเดิม สวิตเซอร์แลนด์ก็เช่นกัน รับคำสั่งอเมริกามายึดทรัพย์รัสเซีย ไม่วางตนเป็นกลางอย่างที่เคยเป็นมา แต่สุดท้ายธนาคารเครดิตสวิสของตัวเองกลับจะล่มสลายลง รัฐบาลต้องทุ่มเงิน 54 พันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาไปอุ้มไว้ ต่อมาวันที่ 18 มีนาคม 66 ดร.ปฐมพงศ์ยังโพสต์ถึงความคืบหน้ากรณีสวิตเซอร์แลนด์ไว้อย่างน่าชวนติดตามอีกว่ากรรมสนองสวิตเซอร์แลนด์ วันก่อนผมเขียนไปว่าไม่เรียกว่ากรรมสนองแล้วจะเรียกว่าอะไร เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกาตอนนี้เป็นผลกรรมที่อเมริกาสร้างมาเองโดยแท้ หลายท่านคงไม่รู้ว่าธนาคารเครดิตสวิสของสวิตเซอร์แลนด์เคยแช่แข็งทรัพย์สินของรัฐบาลรัสเซียมีมูลค่า 19 พันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ตามคำสั่งของรัฐบาลอเมริกา การล่มสลายก็เหมือนใช้กรรมที่ตัวเองทำนั่นแหละ สิ่งที่เครือข่าย CIA ที่ติดตามข้อเขียนของผมประจำจะต้องทำความเข้าใจให้มากก็คือกฎแห่งกรรมครับ ยังมีหลายอย่างที่จะเกิดแก่ประเทศสหรัฐอเมริกาตามมาอีกเพราะกฎแห่งกรรมนี้เองครับชาวโลกกำลังชมจักรวรรดินิยมอเมริกาเริ่มล่มสลายลงอย่างช้าๆ ระหว่างที่วลาดิมีร์ปูตินเริ่มฟื้นฟูรัสเซียเขาเริ่มวิจารณ์ตะวันตกที่มีอเมริกาเป็นผู้นำว่าไม่เคารพกฎหมายระหว่างประเทศพออเมริกาบุกอิรักและลิเบียสังหารซัดดัมฮุเซนและมูอัมมาร์กัดดาฟีพร้อมทั้งปล้นทองคำของอิรักและลิเบียไปทั้งหมดเขาตั้งคำถามผ่านสื่อว่าใครให้อำนาจพวกคุณไปรุกรานประเทศอื่นอย่างนั้นรัฐบาลกุ้ยโลกไม่ตอบพอรัฐบาลซีเรียถูกรัฐบาลกุ้ยโลกรุกรานและขอให้รัสเซียช่วยรัสเซียจึงเข้าไปช่วยและกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายที่ชาตินักล่าอาณานิคมสร้างขึ้นจากทั้งหมด 150,000 คนเหลือไม่กี่ร้อยเองในขณะนี้โดนรัสเซียกวาดล้างทำปุ๋ยให้ซีเรียไปเกือบหมดสิ้นวลาดิเมียร์ปูตินเคยให้สัมภาษณ์สรุปทำนองว่าข้าพเจ้าไม่เคยคิดที่จะไปช่วยประเทศไหนกวาดล้างอิทธิพลประเทศนักล่าอาณานิคมข้าพเจ้าคิดเพียงทำอย่างไรจะทำให้รัสเซียปลอดจากประเทศนักล่าอาณานิคมเท่านั้นแต่ประเทศที่เล็กกว่าขอความช่วยเหลือมาข้าพเจ้าจึงต้องส่งคนไปช่วย รัสเซียจึงไม่เคยส่งทหารเข้าไปในประเทศไหนยกเว้นว่าประเทศนั้นจะขอให้ช่วยและเมื่อประเทศนั้นขอให้ถอนทหารกลับรัสเซียก็ถอนกลับอย่างว่าง่ายการส่งทหารเข้าไปปฏิบัติการในยูเครนจึงเป็นสงครามภาคบังคับที่ผมเปรียบเสมือนสงครามมหาภารตะประเทศเล็กๆจะได้เห็นจักรวรรดินิยมที่บ้าคลั่งสงครามมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2ล่มสลายลงอย่างช้าๆต่อหน้าผู้คนทั้งโลกความล่มสลายมีให้เห็นเป็นประจักษ์ทั้งทางทหารทั้งทางเศรษฐกิจทั้งทางคุณธรรมจริยธรรมทั้งความน่าเชื่อถืออเมริกานาโต้ยื้อวุ่นใกล้เสียอำนาจให้จีนรัสเซียขึ้นผู้นำโลกยุโรปหลงกลถังแตกเข้าร่วมสงครามวันที่ 20 มีนาคม 66 Blockdit World Update ได้รายงานว่านาโต้ฝัน Set Zero เงินตราพลังงานยื้อระเบียบโลกเก่ารุกรานรัสเซียหลักการครองอาหารได้ก็ครองประเทศครองพลังงานได้ก็ครองทวีปครองเงินตราได้ก็ครองโลกได้ดำเนินมายาวนาน 5 ทศวรรษโดยมีซาอุดิอาระเบียเป็นปั๊มน้ำมันและปั๊มเงินตราของฝ่ายระเบียบโลกเก่าขั้วเดียวที่นำโดยสหรัฐที่ผ่านมาสหรัฐอิสราเอลต้องทำทุกวิถีทางให้ซาอุกับอิหร่านขัดแย้งพิพาทกันเพื่อให้แผนการครองโลกยังดำเนินต่อไปได้แต่เมื่อจีนร่วมกับรัสเซียจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้วมาครบ1ปีการทำลายรื้อระเบียบโลกเก่าขั้วเดียวลงอย่างเป็นขั้นตอนโดยเริ่มจากฝ่ายบูรัสเซียทำสงครามกับกลุ่มนาโต้ในสมรภูมิยูเครนส่งผลให้สหรัฐและยุโรปหลงกลลวงทุ่มเทอาวุธและเงินไปตกหล่มสงครามที่ยูเครนมากเกินเหตุในขณะที่ตลอด1ปีมานี้ฝ่ายบุญจีนใช้ทีเผลอเจาะเข้าหลังบ้านเข้าไปถึงกล่องดวงใจปั๊มน้ำมันและปั๊มเงินตราของสหรัฐได้อย่างเหลือเชื่อนำซาอุดีอาระเบียและอิหร่านมาลงนามฟื้นความสัมพันธ์กันในทางยุทธศาสตร์ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดปลายทางของเปโตรดอลลาร์อย่างเป็นทางการเพราะกลุ่ม OPEC Plus จะควบคุมพลังงานโลกกว่า 80% ด้วยเงินสกุลอื่นที่ไม่ใช่ดอลลาร์ทันทีถัดจากนั้นแค่สัปดาห์เดียวก็ได้เรื่องระบบการเงินการธนาคารสถาบันการเงินความมั่นคงสินทรัพย์ในสหรัฐยุโรปสวิตเซอร์แลนด์พังล้มคลืนปานตึกถล่มต่อหม้อเสาเข็มฐานรากทันทีธนาคารและสถาบันการเงินสหรัฐอีก 186 แห่งส่อจะล้มโดมิโนยกพวง ธนาคารอันดับ 2 ของสวิสล้มไปแล้วเรียบร้อย ขายกิจการเลหลังถูกมาก และชักดาบหุ้นมูลค่า 1.6 หมื่นล้านฟรังก์สวิสหรือ 5.9 แสนล้านบาท ถือเป็นโมฆะ set zero กลายเป็นศูนย์ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายทำแบบเดียวกับชักดาบเงินฝากธนาคารรัสเซีย วิเคราะห์ว่ารัสเซียลุยทับหน้า จีนตีโอบและวนมาตีด้านหลังซาอุและผองเพื่อนรวมถึงอิหร่านเกาหลีเหนือ ปีกซ้ายขวา บัดนี้สหรัฐยุโรปและบริวารได้ตกอยู่ในวงล้อมหม้อต้มเครื่องบดเนื้อเสียแล้วอำนาจพลังงานเงินตราสาตาวุธทุกฝ่ายจัดระเบียบโลกใหม่ครอบครอง บีบให้สหรัฐและบริวารขาดเสบียงอาหาร เพราะเมื่อพลังงานแพงเงินตราล่ม อาหารก็ร่อยหรอ นับแต่นี้ไปก็คือขั้นตอนวิกฤตอาหารในชาติตะวันตก สินค้าอาหารจะเริ่มแพงอย่างไม่น่าเชื่อ ผู้คนยากจน ชนชั้นกลางจะต้องลดปริมาณอาหารลงและจะมีความอดอยากกินไม่อิ่มท้อง ปัญหาสารพัดต่างๆจะกลายเป็นคอขวดนำไปสู่การบ่อนทำลายภายในชาติ จะมีสาเหตุต่างๆมากมายนำไปสู่การก่อม็อบประท้วงของพลเมือง การจลาจล การทำลายทรัพย์สินทำให้รัฐล้มเหลว การขอแยกดินแดนเป็นเอกราช และสิ่งเหล่านี้ก็ได้ทยอยเกิดขึ้นแล้วในสหรัฐ สหราชอาณาจักรอิสราเอล สหภาพยุโรป ฝรั่งเศส เยอรมัน ความรุนแรงนี้แค่จุดติดแล้วดีกรีจลาจล สงครามกลางเมืองจะรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ ไร้จุดจบ ระยะต่อไปให้พิจารณาการจลาจลจะยกระดับเป็นสงครามกลางเมืองในฝรั่งเศส อิสราเอล สหรัฐ เพราะเงื่อนไขภาคประชาชน ความขัดแย้งการเมืองภายใน เศรษฐกิจสังคมเหมาะสมแล้วจะเกิดการแตกดังเพลาะเป็นเสี่ยงรุนแรงดุเดือดแหลกเป็นจุน โดยช่วงนี้กินเวลานานราว 5 ปี จากนั้นก็จะถึงขั้นตอน set zero อำนาจอิทธิพลของระเบียบโลกเก่าขั้วเดียวจะถึงการเสื่อมทรุดสลายลงอย่างถาวร สิ่งที่สหรัฐทำได้ในเวลานี้ก็คือยื้อเวลาระเบียบโลกเก่า โดยการจัดให้เกาหลีใต้ไปเยือนญี่ปุ่นฟื้นความสัมพันธ์คู่อริเก่าแก่ หวังได้ซีนคืนจากจีนมาบ้าง แต่สิ่งนี้เปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้ว แม้จะสั่งนาโต้เพิ่มทหารประจำการถึง 300,000 นายที่ชายแดนรัสเซีย รถหุ้มเกราะหลายร้อยคัน โปแลนด์เตรียมการรับไม้การสู้รบบานปลายต่อจากยูเครน แต่สถานการณ์นี้จีนรัสเซียกำลังยิ้มมุมปาก กำลังทหารเพียงแค่นี้ไม่ขนามืออาวุธร้ายแรงของรัสเซีย การที่ชาติตะวันตกหลงกลติดลมสงครามอาวุธและเศรษฐกิจมากว่าปี เป็นความผิดพลาดที่ทำให้พวกเขาถังแตกทั้งอาวุธและเงินตรา ไม่มีความพร้อมทำสงครามยืดเยื้อที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินงบประมาณอีกจำนวนมากสำหรับซื้อผลิตอาวุธเครื่องกระสุนและพลังงานนอกจากนี้ชาติสมาชิกนาโต้ในยุโรปบางส่วนจะแตกแยกก่อกบฏและไม่ยอมปฏิบัติตามความพยายามการชี้นำเข้าสู่มหาสงครามของสหรัฐ เพราะมองว่าตนได้ไม่คุ้มเสีย ส่วนสหรัฐชาติเดียวก็สู้ศัตราวุธรัสเซียไม่ไหว แค่จะเอาชนะเกาหลีเหนือเวียดนามอัฟกานิสถานซีเรียยังไม่รอดนับภาษาอะไรกับรัสเซียที่อาวุธสำรองยังเต็มล้นคลังโดยมีผู้นำจีนเดินทางมาในวันที่ 20-22 มีนาคม 66 นี้ที่กรุงมอสโกรัสเซียให้คำมั่นสัญญาจับมือกันลุยต่อวันก่อนประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินผู้นำรัสเซียเย้ยสหรัฐและนาโต้ขับรถยนต์ไปด้วยตนเองตามถนนไปเยี่ยมสาธารณรัฐไครเมียและเมืองท่ามาริอูโปลสาธารณรัฐโดเนตเพื่อตรวจสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆและเยี่ยมมหาวิทยาลัยยุคนี้ไม่ใช่ยุคนักล่าอาณานิคมที่ชาติตะวันตกจะหวานหมูอีกแล้วจีนอิหร่านเกาหลีเหนือนักกีฬาตัวสำรองที่ฟิตสดมากกำลังจ้องรอจังหวะให้สหรัฐยุโรปงอมอ่อนแอไปมากกว่านี้สักหน่อยเพื่อจะลงสนามสงครามนี้ด้วยเมื่อนั้นชาติตะวันตกที่กำลังตกอยู่ในวงล้อมคีมปากอ้าเครื่องบดเนื้อจะถูกรุมประชาทัณฑ์จากทุกทิศทุกทางดูไม่จืดแน่นอน เบื้องหลังสหรัฐบีบ ICC ออกหมายจับปูตินเหตุจนตรอกทหารรับจ้างนาโต้โดนสังหารอื้อรัสเซียโจมตีโดรนล่วงทะเลเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2566 ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC กล่าวหาและออกหมายจับประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียและมาเรียลิวาเบโลวากรรมาธิการด้านสิทธิเด็กของรัสเซียว่าอาจจะก่ออาชญากรรมสงครามนั้นโดยข้อกล่าวหาระบุด้วยการเนรเทศและย้ายเด็กจากยูเครนอย่างผิดกฎหมายมอสโกปฏิเสธความเคลื่อนไหวดังกล่าวว่าไร้สาระและไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายเนื่องจากรัสเซียไม่เคยให้สัตยาบันในอำนาจศาลต่อมาวันที่ 19 มีนาคม 66 สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์รายงานว่ารัสเซียได้ยกเลิกข้อกล่าวหาอาชญากรสงครามของศาล ICC ต่อประธานาธิบดีปูตินโดยถือเป็นโมฆะทางการรัสเซียอพยพประชาชนหลายพันคนจากเมืองโดเนตลูฮันสปอริเซียและเคอร์ซอน 4 ภูมิภาคที่ได้รับคะแนนเสียงท่วมท้นให้เข้าร่วมกับรัสเซียเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วไปยังพื้นที่ภายใน เนื่องจากกองกำลังยูเครนตั้งใจลอบยิงพลเรือนโดยมักใช้อาวุธที่นาโต้จัดหาให้แต่ศาล ICC กลับถือเอาประเด็นเคลื่อนย้ายเด็กเป็นการผิดกฎหมายตามยูเครนฟ้องร้องโดยไม่มีการไต่สวนมาเป็นข้อหาในการออกหมายจับบ่งบอกตัวตนของศาลชัดเจนว่าทำเพื่ออะไรขณะที่ดร.ปฐมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลโพสต์ข้อความผ่าน Blockdit เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 66 ถึงเบื้องหลังเบื้องลึกกรณีดังกล่าวว่าเบื้องหลังอเมริกาสั่งให้ ICC ออกหมายจับวลาดิเมียร์ปูตินสายโปรอเมริกายิ้มเยาะที่วลาดิเมียร์ปูตินได้หมายจับจากศาล ICC ทำนองว่าอเมริกาชนะรัสเซียแล้วเห็นแล้วตลกมากเลยครับข้อมูลเบื้องต้นที่คนไทยควรจะรู้ก็คือ 1. ศาลนี้เป็นศาลที่อเมริกาใช้เล่นงานประเทศอื่นๆที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศเท่านั้น หากเอามาเล่นงานอเมริกาด้วยกฎหมายข้อเดียวกันอเมริกาไม่รับ 2. มีหลายประเทศไม่ยอมรับศาล ICC นี้เพราะรู้ๆกันอยู่ว่าเป็นศาลการเมืองประเทศที่ไม่ยอมรับก็มีหลายประเทศเช่นรัสเซีย จีน อินเดีย ยูเครน และแม้กระทั่งอเมริกาเองก็ไม่ยอมรับอเมริกาใช้อำนาจบีบให้ศาล ICC ออกหมายจับวลาดิเมียร์ปูตินโดยที่อเมริกาเองก็ไม่เคยยอมรับศาลนี้แสดงให้เห็นว่าอเมริกาทำด้วยความจนตรอกหลังจากได้เห็นทหารรับจ้างจากประเทศนาโต้ของตนถูกกองทัพรัสเซียสังหารเป็นเบือที่ยูเครนโดรนของตนถูกรัสเซียทำลายลงก้นทะเลต่อหน้าต่อตาชาวโลกโดยที่ตัวเองก็ทำอะไรรัสเซียไม่ได้เลยเพราะสู้ไม่ได้เพราะเหตุนี้อเมริกาก็เลยหันไปใช้ศาล ICC ที่ตัวเองก็ไม่ยอมรับออกหมายจับวลาดิเมียร์ปูติน
ถึงคิวสาธารณรัฐเช็ก รัสเซียเอาคืน ปล่อยโดรนแลนเซตบอมเครื่องยิงจรวด MLRS พังเละ กลางสมรภูมิ อัฟดีอิฟกา ไฟลุกท่วม จากกรณีเมื่อเดือนกรกฎาคม 2565 มีรายงานว่าสาธารณรัฐเช็กได้มีการส่งมอบ RM70 ระบบจรวดหลายลำกล้อง MLRS ขนาด 122 มิลลิเมตร มีการออกแบบและผลิตโดยบริษัท Excalibur Army ให้กับยูเครน แต่ไม่ได้มีการเปิดเผยจำนวน ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงใหม่ของ RM70 นอกจากนี้เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2565 สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ากรุงปรากของสาธารณรัฐเช็กได้มีการถ่ายทอดสดคำปราศัยของเซเลนสกี้ โดยในกรุงปรากผู้ประท้วงหลายพันคนรวมตัวแสดงพลังสนับสนุนชาวยูเครนเช่นกัน บางส่วนโบกธงชาติยูเครนสีน้ำเงินเหลือง ขณะที่บางส่วนก็มีการชูธงของสหภาพยุโรปท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคัก ต่อมาเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2566 เว็บไซต์ Top War ได้มีการเผยแพร่คลิปและก็รายงานว่าโดรนลันเซตของรัสเซียได้ถล่ม MLRS ของเช็กในทิศทางอัฟดีอิฟกากองทัพรัสเซียกำลังใช้ยานพาหนะทางอากาศไร้คนขับประเภทต่างๆเพิ่มมากขึ้นในระหว่างปฏิบัติการพิเศษในยูเครน นอกเหนือจากการรวบรวมข่าวกรองโดยใช้โดรน โดรนโจมตียังคงโจมตีเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปทางด้านหลัง ทำลายยุทโธปกรณ์ทางทหารและปืนใหญ่ของข้าศึกในแนวหน้าและในโซนแนวหน้า บ่อยครั้งที่ UAV ดังกล่าวทำงานเป็นคู่ ความสนใจเป็นพิเศษคือการตรวจจับและการทำลายปืนใหญ่และขีปนาวุธของตะวันตกด้วยความช่วยเหลือของโดรนโจมตี มีการเผยแพร่วิดีโอบนเครือข่ายซึ่งแสดงช่วงเวลาที่ Lancet UAV ของรัสเซียโจมตี RM70 Vampire MLRS ของเชโกสโลวาเกียในทิศทางอัฟเดฟสกี้ จากพื้นที่นี้ทหารยูเครนมักจะ ยิงจากการติดตั้งทางตะวันตกที่โดเนสและการตั้งถิ่นฐานอื่นๆของ DPR โดรนสอดแนมตรวจพบเครื่องยิงจรวดของข้าศึกที่พร้อมจะยิงตามพิกัดที่กำหนดกระสุนแลนเซตที่ลาดตระเวนถูกส่งไปโจมตีภาพที่ถ่ายโดย UAV ลำที่ 2 แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าผู้ควบคุมนำโดรนเข้าโจมตีตรงกึ่งกลางของจรวดนำวิถีซึ่งนำไปสู่การระเบิดของกระสุนทั้งหมดอันเป็นผลมาจากการระเบิดที่ทรงพลัง MLRS ก็แตกแยกออกจากกันยานบินไร้คนขับ Lancet ได้รับการพัฒนาและผลิตโดยบริษัทซาลาแอโรของรัสเซียเป็นผู้นำอุตสาหกรรมในตลาด UAV ในสหพันธรัฐรัสเซียโดรนได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยโดยคำนึงถึงประสบการณ์ในการใช้เป็นโดรนโจมตีระหว่างปฏิบัติการพิเศษหัวรบของ UAV สามารถติดตั้งกระสุน 1 ใน 3 ประเภทสะสมระเบิดแรงสูงหรือเทอร์โบบาริกสิ่งนี้ทำให้สามารถใช้โดรนเป็นเครื่องยิงกระสุนได้อย่างมีประสิทธิภาพกับยุทโธปกรณ์ทุกประเภทเรดาร์ปืนใหญ่และเครื่องยิงจรวดตลอดจนกำลังพลของข้าศึก
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น 9 บทความ 9 นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ 1,000 เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด 1 ตัว ในราคาเพียง 1,200 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร 02 114 6663